ได้เวลาไป ยามนกแล้วเนาะครับ พร้อมยังลูก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปไหนถุงใส่นก นี่เอาไปไปเบิ้ง นะครับ ต่อนกไว้เนาะครับเนาะ เป็นไงเนาะ ไหนตรงนี้ไม่ใช่เลยลูกเอามา เสียงได้ยินเสียงอยู่ตามเสียงมา อืม เดินมาหากินปวกนะครับนี่เป็น ปวกนะครับพื้นที่ นะครับ ดักนกไว้ทางคุณเนาะครับ อืม โอ้นี่ก็ห้อยเนาะครับเนาะห้อยนก มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นไปลูกไป ทางคุณเนาะไป ไปพุ่น ใกล้ห้อยแล้วใกล้ห้อยแล้ว นะครับตามไปนะครับ จีได้ยังบ่ครับรอบนี้นะครับ ไหนเอ่ย ดูก่อนลูกดูก่อน ดูก่อน อืมอืมอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย นี่ตัวหนึ่งนี่ไงลูกหนึ่งตัว
สอง
สองตัว
สาม
เฮ้ยสามตัว เฮ้ยดูดิครบยังครบยัง
โน่นโน่นอีกตัวนึง
ไหน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไหนไหนไหน นี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่ไงสี่ตัวโอ้ยหมานหมานหมาน โอ้ยสี่ตัวครับ โอ้ยหมานครับรอบนี้ครับสี่ตัว โอ้ยหมานหมานหมานพี่น้อง เอา ปิดเทปก่อนครับ โอ้สูตรนี้ได้ผลเนาะครับ อืมครับ ได้ผลเนาะครับ
ว่านเอาขึ้นเลยนะ
อืมเอามาปลดลูกเอามาปลด เร็วๆมีตัวผู้ไหมอืมหนูไส้ยกมากแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดที่ตัวก่อน เอามาเอานู่นนู่นมาด้วยนู่นนู่นเอาตัวไกลนู่น โอ้ครับ นี่ครับสามสี่หลังได้เนาะครับ เอาลูกมาเอามาเอามาครับโอ้ย มันมันพี่น้องนี่ตัวหนึ่งครับ ครับอุ้ยอุ้ย ครับอุ้ยนี่นะครับเห็นเห็นกันเนาะครับเนาะ ยกมาจับมาจับมาใกล้ๆลูก ครับนี่มาตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนาะครับมาวางวางวางกี่ตัวกี่ตัว
สี่
หนึ่งตัว นะครับนี่นะเห็นเห็นนะครับ อืม นี่ครับตัวหนึ่งไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันพันกันแค่นี้เห็นแล้วลูกเห็นแล้วเห็นแล้วกี่ตัว นะครับหนึ่งสองสามสี่ตัว นะครับรอบนี้นะครับสี่ตัวครับผม โอ้ย ได้ผลนะครับผม เอามาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะปลดเอาเอา มานี่มาหนู เอาเอามามามาเดี๋ยวพ่อจะปลด ถือถุงไว้เอา ครับ ปลดก่อน ปลดก่อน โอ้ มาครับพี่น้องครับ รอบนี้ครับสี่ตัว นะครับอืม เป็นยังเสียลูก มุนไปเลย อืมติดยังไงเนาะบ้าน โอ้โหนี่นี่นกตัวผู้
ตัวเมียกี่ตัว
เดี๋ยว หาทางออก
หาไม่เจอ
มันปิ้นเลย มันปิ้น ปิ้นเขา เป็นยังสีน้อบาน ออกยังไงน้อบาน คอยหาหมองมันออกนะครับมันปิ้นเนาะครับ ปิ้นไปปิ้นมาเนาะครับ หาหมองออกเนาะครับ
ไอหัวหัวขาวเลย ขนหลุด
อืม มาหาคายนะครับ นัวโอเค เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกันมาอีกท่านกันเลย นะครับ ไม่หรอก ไม่ ลองนั่งกัน เดี๋ยวนี้ ลองนั่ง ข้างดำนะครับ
คางดำมาพ่อ
อืมตัวนี้ทางดำ เรานี้ตัวผู้สาม ตัวผู้สามตัว
ตัวเมียตัวนิ่ง
ตัวเมียในคางดำนี่มีตัวเดียว เอาแล้วสูตรนี้ได้ผลลูก นะครับ คางดำนะครับนกตัวแม่นะครับ ได้ผลครับ เก็บกันครับพี่น้อง
ติดขา
มันมันมัน โอ้สูตรนี้ได้ผลนะครับ ครึ่งชั่วโมงครับผมดักไว้ครึ่งชั่วโมงครับยางมาเบิ่งเนาะครับ
ตัวหนึ่ง
นี่ครับ ฝากผลงานนะครับ ถ้าถ้าชอบทำมักนะครับเนาะ จะที่เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นดักนกนะครับผม ครับ นี่เจ้านกตัวผู้นะครับ ตอนนี้สี่ตัวครับผม นะครับ ครับสี่ตัวครับ เก็บตะข่ายเขาลูก